สวัสดีครับ มาพบกับเชฟแดง in USA อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำกระเพาะปลาทานกันนะครับ ก็เป็นวิธีทำกระเพาะปลาแบบง่ายๆนะครับ รสชาติอร่อยนะครับ ทำไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ทำทานเองเครื่องแน่นๆนะครับ แล้วก็รสชาติเนี่ยอร่อยด้วยนะครับ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะครับ เพื่อนๆตามกันมาเลยนะครับ เราจะมาดูวัตถุดิบและส่วนผสมกันก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนผสมของน้ำซุปก่อนนะครับ แล้วก็จะมีอกไก่นะครับ หนึ่งชิ้นนะครับ หรือประมาณสัก สามร้อย กรัมนะครับ แล้วก็จะมีรากผักชีนะครับ กระเทียมพริกไทย เกลือป่น แล้วก็ซุปไก่ก้อนนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนผสมของน้ำซุปนะครับ แล้วเราก็จะมาดูในส่วนผสมของตัวกระเพาะปลานะครับ ก็จะมีพระเอกของเรานะครับ นั่นคือกระเพาะปลานั่นเองนะครับ อันนี้ก็ล้างทำความสะอาดแล้วนะครับ ไข่นกกระทาครับ หน่อไม้ต้มสุก นะครับ แล้วเราก็จะมีเห็ดหอมนะครับ เห็ดหอมแห้งแช่น้ำนะครับ ผักชีสำหรับโรยหน้า แล้วก็แป้งมันนะครับ แล้วก็จะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ น้ำมันหอย ซีอิ๊วดำหวานนะครับ แล้วก็น้ำตาลทราย แล้วเราก็จะมีอันนี้เป็นน้ำมันงานะครับ แล้วก็พริกไทยป่นสำหรับโรยหน้าครับ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำซุปกันก่อนนะครับ น้ำเปล่าประมาณ สอง ลิตรนะครับ ตั้งให้เดือดนะครับ แล้วเราก็จะใส่อกไก่ลงไป หนึ่ง ชิ้นนะครับ แล้วก็กระเทียมพริกไทยนะครับ บุบพอแตกนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วรากผักชีนะครับ สองถึงสาม รากใส่ลงไปนะครับ เกลือป่น หนึ่ง ช้อนชานะครับ แล้วก็ซุปไก่ก้อน หนึ่ง ก้อนนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วเราก็จะปิดฝาแล้วตั้งให้เขาเดือดนะครับ เคี่ยวประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ แล้วเมื่อครบ สี่สิบ นาทีแล้วนะครับ เราก็จะได้น้ำซุปหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะตักตัวเนื้อไก่ขึ้นพักไว้นะครับ ส่วนเนื้อไก่เนี่ย เดี๋ยวเราจะไปฉีกนะครับ ใส่ในกระเพาะปลาของเรานะครับ แล้วก็ในส่วนของน้ำซุปนะครับ เราก็จะกรองเอาเครื่องเทศของเรานะครับ กระเทียมพริกไทยรากผักชีนะครับ เราจะกรองทิ้ง เราจะใช้เฉพาะน้ำซุปเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เอาน้ำซุปมานะครับ เราก็จะใส่เห็ดหอมนะครับ สามดอกประมาณนะครับ ซีอิ๊วขาวนะครับ สามช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยนะครับ สามช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วดำหวานนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ในส่วนของน้ำมันงาเราก็จะใส่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆมีเหล้าจีนก็ใส่เหล้าจีนได้นะครับ แล้วเราก็จะรอเขาเดือดสักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อเดือดได้ที่แล้วเราก็จะนำกระเพาะปลานะครับ ใส่ลงไปเลย กระเพาะปลานี่ก็จะประมาณ สามร้อย กรัมนะครับ วันนี้เราจะใส่กระเพาะปลาเยอะหน่อยทำทานเองนะครับ เครื่องแน่นๆนะครับ แล้วก็พอมันเดือดแล้วนะครับ เราก็จะใส่หน่อไม้ต้มสุกลงไปนะครับ อันนี้ก็จะประมาณสักหนึ่งร้อยกรัมนะครับ หรือว่าเพื่อนๆชอบทานมากก็ใส่ได้นะครับ เยอะๆได้เลย แล้วก็เนื้อไก่ฉีกนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็ไข่นกกระทานี่ก็ประมาณประมาณ ร้อยกรัมนะครับ หรือว่าซื้อสำเร็จรูปก็ประมาณหนึ่งกระป๋องนะครับ เราก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันดีนะครับ เนื้อแน่นๆนะครับ เครื่องแน่นๆเลยนะครับ เราทำทานเองนะครับ อันนี้ก็จะได้ประมาณสักสี่ชามใหญ่ๆนะครับ สี่ออเดอร์ใหญ่ๆนะครับ แล้วเราก็จะรอเขาเดือด หลังจากนั้นเราก็จะใส่แป้งมันนะครับ แป้งมันผสมน้ำนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ช่วงที่ใส่เนี่ยเพื่อนๆก็คนไปด้วยนะครับ เร่งไฟให้ น้ำซุปของเราเดือดดี แล้วก็ใส่น้ำแป้งมัน ลงไปอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะครับ ความเหนียวหนืดเนี่ยเพื่อนๆก็ ชอบแบบไหนก็ จัดลงไปนะครับ ชอบเหนียวมากเหนียวน้อยนะครับ ก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็จะรอเขาเดือดสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วแป้งเราก็จะเริ่มใส นะครับ แล้วเราไปตักเสิร์ฟกันได้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ กระเพาะปลาของเรานะครับ หน้าตาน่าทานนะครับ เป็นวิธีการทำกระเพาะปลาแบบง่ายๆนะครับ เพื่อนๆสามารถทำทานในครอบครัวได้เลยนะครับ ง่ายๆและรสชาติอร่อยด้วยนะครับ แล้วเราก็จะโรยผักชีลงไปนะครับ แล้วก็โรยพริกไทยนิดหน่อยก็เป็นอันว่าเสร็จ เรียบร้อยครับ นี่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีทำกระเพาะปลาง่ายๆนะครับ ที่เชฟแดงนำมาฝากทุกคนนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเราก็จะมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ